สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 4นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู พระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวขอแต่งตัวใส่คอนแทคก่อนนะคะ
เดี๋ยวขอแต่งตัวใส่คอนแทคก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยว โอ๊ตก็น่าจะมาปลุกอีกทีหนึ่ง
นี่ไงเห็นยัง
ว่าตอนนี้เราเจอกับโอ๊ตแล้วนะทุกคน โอ๊ตกำลังโดนทากกัด
เบลดี
ขอโทษนะสเปสตาเอาเวลา
มันไม่ตาย
เอานะยังไม่ได้ฉีด1 2 3เห็นไหม มันจะทำให้มึนงงนะคะมันไม่ตายนะคะ
เฮ้ย หยิบออกไปดิ
แกหยิบดิ
หยิบดิ
เขาไม่กล้าหยิบ
ไม่ว่างดูมือสิ
ไม่ได้เขาไม่กล้าหยิบ มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วเห็นไหม มันหนีไปแล้วเห็นไหม
ลงไปแล้ว
ไปแล้วไปเลยเย้เดี๋ยวรีบไปก่อนหนีไป นี่นะคะนี่น้อง นะคะน้อ
ไปกวักแกแทน
งทาสนะคะ โดนซอฟเฟลเข้าไป ไปหนีเร็ว อีกเฮ้ยตัวใหญ่มาก โอเค แป๊บนึงนะ โอ้มีอีกอุ้ยมี2ตัวแก โอ้ย2ตัว น้องออกแล้ว
ไม่ต้องจี้เขาไม่มีมือ
เดี๋ยวเขาถือให้ แกไปเอามันออกไปแล้ว โอ้โห2ตัว มันขึ้นมาบนรองเท้าแกเหรอ
ใช่น่าอยู่ในรองเท้าเขาอะเพราะตอนแรกเขาหยิบอะแล้วเขารู้สึกว่ามันเหมือนมีตัวอะไร สงสัยทากอยู่
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ เขามีเปล่าวะ นี่อย่าขึ้นนะเว้ย
ไม่มีมั้งเพราะว่าแกใส่รองเท้า
หยองหยอง
ดูคนกลัวทากนะ
น่ากลัวอยู่นะ
ดูแกแหยงมากเลย
นี่นะคะก็คืออ่างล้างหน้าแปรงฟันของเรานะคะ โอ้ดูเลือด
นี่คือทากกัดเหรอ
ใช่ นี่คือทากกัดแก
ซอฟเบลช่วยได้นะฮะ
เนี่ยเหรอ มันมีทากปะเนี่ยทำไมเรื่องอะไรวะ
ไม่มี ตอนนี้นะคะเราก็ถึงผานกแอ่นกันแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ แต่วันนี้มีเมฆเยอะมาก ตอนนี้นะคะปฏิบัติการดูพระอาทิตย์ขึ้นของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเดี๋ยวต้องรีบกลับก่อนชาวบ้านเขานะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแย่งกันกินข้าวเช้านะคะ เราก็กลับมาก่อนนะคะทุกคน
แผนในวันนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเรากลับไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดิน รอบใหญ่ของภูกระดึงนะครับประมาณ10 โลนะ
20
มันไป10 โลกลับ10 โลไง
ใช่รวมกันทั้งหมด20นะคะเราจะไปฝั่งน้ำตกกับผานะคะทุกคน
20 โล
ตอนนี้นะคะโอ๊ตกำลังแก้เต็นท์ของเบลให้เหมือนกับชาวบ้านเขานะคะ ของตัวเองกางดีดีของเบลกางได้แบบ ทุเรศมากเมื่อวานน้ำเกือบท่วมเต็นท์นะคะฝนตก ไหมหยดน้ำอันนี้มันก็จะไม่เกาะ จาน
โอเคแล้วเนาะ
ทุกคนเต็นท์ละใหม่เราเสร็จแล้วเห็นไหมเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยโอ้เป็นผู้เป็นคนแล้ว
เป็นแก่โอเคแล้วฝีมือเขา
ขอบคุณครับ ไหนบอกว่าจะพาไปเที่ยว
เดี๋ยวพาไปเที่ยวเนี่ยเตรียมของเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน
ดูดิบอกไปเที่ยวไปเที่ยวไม่ไปสักที
นี่ดูชุดดูพร้อมมาก ไม่มีท่าเข้าแน่นอน ไม่เหมือนตอนเช้า
นั่นคือตู้กดน้ำของเรานะคะทุกคน คือถ้าเราซื้อน้ำเนี่ยขวดละ50 บาทนะคะ ถ้าเรามาเติมก็ขวดละ20 ลิตรละ20 บาทนะคะ
เอา10 บาทก่อนไหม
เอา10 บาทก่อนก็ได้ เอาลงข้างล่างอย่าโดน อันนี้คือครึ่งลิตรไง
เอา1 ลิตรนะกันเนาะ
<laughs> แกนึกว่าจะได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม ไม่ก๊อกนี้ดูเยอะกว่า
ข้างล่างอาจจะแบบไม่เท่ากันมั้ง
ของงั้นมั้งก็คือต้องประมาณสัก30 บาทเต็ม1 ขวดนะ
30บาทเต็มใช่เอาเฮ้ย
เฮ้ยมีน้ำเพิ่มมีน้ำเพิ่ม
ได้
เฮ้ยยังไม่หมดเอาต้นหยดสุดท้ายหมดละติ๊งนึงโอเค
พอละ คือแผนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไป สุดที่ผานะครับทั้งหมดก็มาน่าจะ10 โลบวก
ไป10กับ10นะคะออกเดินทางสู่การท่องเที่ยวในภูกระดึงกัน
เย่
เขาเรียกว่าเสียงน้ำเสียงน้ำ โอ้
มากกว่าเสียงน้ำก็เสียงนก
ได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคน โอ้ยนั่นลำธาร ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
ยากเลย
เดินตามรอยเดิมนะคะทุกคน โอเค ขอบคุณค่ะ พัก ไป โอเค ล้างมือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปน้ำตกต่อไปกันดีกว่าเริ่มมันแล้วอ่ะโอ๊ต
สนุกนะเพราะว่า
ใช่ เหมือนแบบ ได้ผจญภัยเลยเนาะ
adventure นิดนึง
ใช่ที่พูดประหลาดประหลาดนี่ไม่ใช่นะคะหอบนะคะ
สมควร มาแล้ว ไอ้แกมันทำอะไรเขาไม่รู้
แทน
เจ็บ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 
เหรอ
เขาเจ็บ
หายยัง
หายแล้วหายแล้วเหมือนมันกัดเขาอะ
หายเหรอ
เออ
หายยัง
เฮ้ยแกมันมาอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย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 
แกมันกัดแก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเตาแล้วเตาแล้ว เฮ้ย ไปยัง
นี่เร็วนี่เร็วนี่เร็วไปแล้วไปแล้วนี่เร็ว
เร็วเร็ว ไอ้เหี้ย
มันต่อยเปล่า
ไม่ต่อยไม่ต่อย
มันกัดได้ด้วยเหรอ
เออ โดนผึ้งกัด
ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าต่อยไม่อยู่สภาพนี้หรอกครับ
ใช่ไหม
เคยเนาะ มันจะได้ช่วย เอาแก้ปวดไหม
เฮ้ยเฮ้ย ตามไม้มาตามไม้
จมแล้ว
เหยียบไม้เหยียบไม้
จมแล้ว
เหยียบไม้เรา
ฮะ
เหยียบไม้มา
ไม้ไหน
เนี่ยมาช่วยนะ
ไม้ไหน
จมแล้วใช่ไหม
จมแล้ว
โอเคไม่ห่วงละจมไปละ ทางวิบากมาก
ตกมาเที่ยว
พามาเที่ยวไง ฮะ
นี่ตรงนี้เป็นน้ำตกข้างนั้นเลย <laughs> ไป ของโอ๊ตมันกันน้ำนี่ล้างได้โอ้โหใหม่กิ้งล้างบ้าง
ใช่ ต้องทางวิธีมันเป็นกันน้ำ
ทุกคนคิดว่า Skechers เรากันน้ำได้ไม่ใช่หรอกเต็มรองเท้าแหละ ล้อหน้าผานี่คือน่ากลัวมากอ่ะทุกคน น่ากลัวจริงจังนะบอกให้ ตกคือไม่รอดเลยนะคะเนี่ย อวสาน จุดหมายปลายทางของเราคือ
เย็นตาโฟลมสักจุดหมายปลายทางของเรา
เดี๋ยวเรานะคะทุกคนจะไปกินเย็นตาโฟนะคะ ที่เรื่องลือว่าใคร มาที่หล่มสัก ก็ต้องเช็คอินเย็นตาโฟอันนี้นะคะ เราจะไปดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะเขานำไหม
ฮะ
เขานำให้ไหม
ไปนำไหม โซโซนะเบล เจอกันที่ปลายน้ำ
โอ้จะค่อนข้างมีความกลัวอะไรแบบนี้นะทุกคน
ทำใจครับมีแฟนถึกกว่าตัวเอง
ก็ผัดกันถึกเนาะ
เคลียร์
มาได้ ตามเขาแหละถูกต้องแค่นี้
เย้ถึงสระอโนดาตแล้ว แกนั่งไหน โอเคได้ เราต้องพักอยู่ที่สระอโนดาตประมาณ30นาทีเนาะเพราะว่าเดี๋ยว จะพักเท้ากันนะครับเพราะว่าเมื่อยมาก เรามีเป้าหมายที่ผาลมสักนะครับอีกประมาณ 5.9 กิโลเนาะ โอ้ เฮ้ยแต่ มันหายปวดไปเลย
ชาเลย
ชาไปเลย เท้าซีดเลย ขึ้นไหม
ลื่นมาก
โคตรโคลน เฮ้ย
โอเค safe
เจเซฟ เจอป่าอีกแล้ว
แต่ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าเมื่อกี้
มา
ไป
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
อันนี้เราอยู่ที่เราผ่านน้ำตกมาแล้วเนาะ เราจะไปที่ผาหล่มสักอีก3 กิโลกว่า
ใช่แล้ว
ๆการเดินป่าเป็นเรื่องตลกนะฮะ เฮ้ยติดมากเลยอะ
มันดูดอะมันนะ เอ้ย
<laughs> แกเอ้ยเหยีย
แป๊บนึง
บต้นไม้เลยเหยียบต้นไม้
ดู สภาพรองเท้า กับคนสีเดียวกันเลย โอ้ my god โอ้ my god ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เหนื่อย แล้วถึงแล้ว
เย้ โอ้ยถึงแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ทุกคนดู
โอ้ย
ขาตั้งกล้องนะคะกระเป๋านะคะ น้องโอ๊ตตัวเปล่าแล้วนะคะตอนนี้
ถือกล้องอยู่ฮะ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ
น่าถึงงานยังคะ นี่เดินไม่หยุดเลยนะ เมื่อยขามาก ค่ะถึงแล้ว กินข้าวก่อน หาลงตัก
เหนื่อยไหม เหนื่อยมากโอ้โห
ร้านเย็นตาโฟโฟโฟ ปิด
เย็นตาโฟลมปักจุดหมายปลายทางเย็นตาโฟลมปักจุดหมายปลายทางของเราเย็นตาโฟลมปักจุดหมายปลายทางของเราเย็นตาโฟลมปักจุดหมายปลายทางของเรา
เรามาเพื่อเย็นตาโฟมันปิด เย็นตาโฟปิดเรากินขนมก็พอมั้ง น้ำส้ม อันน่า
อืม
เป็นน้ำส้มที่อร่อยที่สุดในโลก
ส้มที่อร่อยที่สุด
<laughs>
ชื่นใจ อันเย็นกันมาแล้ว
กินขนมหวานกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะคะทุกคน
เอาง่วงแล้วไง
ก็นอนก่อนไง
ง่วงอะเดี๋ยวรอตอนเย็นนะ
นอนก่อน แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันที่ผาหล่มสักนี่แหละค่ะ ดังนั้นเราก็เลยยืมเต็นท์มานะคะ เต็นท์นี้คือ
ไม่ใช่เต็นท์
ไม่ใช่เต็นท์ยืมเสื่อมานะคะทุกคนยืมฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าบริการอะไรนะคะ โอ๊ต เราจะเห็นอะไรกันไหมเอา
เห็นแต่ก้อนเมฆ
ตอนนี้เกือบ6 โมงแล้ว ไหนพระอาทิตย์ไหนเมฆไหนท้องฟ้า ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าคอมพลีทและในการมาภูกระดึงนะคะทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเราจะรอให้มืดก่อนไม่ได้นะเพราะเราต้องรีบกลับบ้านนะคะเพราะอีก9 กิโลรอเราอยู่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ6 โมงนะคะเราน่าจะถึงเต็นท์ของเรานะคะไม่เกิน3 ทุ่มค่ะทุกคนดังนั้นเราต้องเดินผ่านป่า มืดๆแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามีทีมเดินมีเพื่อนเยอะไม่เป็นไรปะ มืดแล้วมืดแล้ว
นี่เริ่มไม่มีไฟแล้ว
มืดแล้วด้านนี้ก็เป็นป่าเลย
ไลฟ์สด
ด้านนี้เป็นเขา มีเพียงแค่
น่าจะถ่าย
ไฟนะคะทุกคน เห็นไฟนี่ไหมไฟนำทางเล็กๆน้อยๆ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลยนี่เห็นวิวไหมคะ งั้นไปเจอกันที่ที่พักกันแล้วกันเนาะ เฮ้ยนั่นมันแสงไฟถึงแล้ว วิ่ง วิ่งดิโอ๊ยกล้าวิ่ง
ไงเนี่ย
วิ่งไหวไหม ถึงแล้วไปเลยไม่น่าเชื่อบูเบลทำได้เว้ย เราทำได้ โอ้
ตาย
ไม่เคยรู้สึกภูมิใจในตัวเองเท่านี้มาก่อนเลย โอ้ my god เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน ถึง แล้ว เราทำได้ กี่โมงอะโอ๊ต เฮ้ยตอนนี้ สองทุ่ม 10 นาที
ฮะ 2 ทุ่ม
ใช่
เดิน9 กิโล2 ชั่วโมง
โอ้โห ถึงเร็วกว่าเดิมต้องชั่วโมงนึง ไม่ก็ โอ้ไม่มีแรง สุดยอด นายเก่งมากเบล ตอนนี้นะคะก็อยู่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะกับนี่ถุงนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะเพราะว่าไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกแล้วด้วยนะคะเพราะว่าข้างนอกทากเยอะมากเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ทำการตรวจดูในให้แน่ใจแล้วว่าข้างในนี้ไม่มีทากนะคะทุกคนก็คงจะไม่ออกแล้วก็ปิดประตูให้มิดชิดแล้วนะคะงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ประทับใจตัวเองมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องน่าจะจบตรงนี้แล้วนะคะบ๊ายบาย